อ่ะพี่จีขาล่าสุดไปเทศกาลเจนนี่มา
ครับผม
ไปไลฟ์ขายของพี่เมย์มา
อ๋อ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ค้นพบว่าผมพูดไม่ทันใครเลยครับ ขายอะไรไม่ได้เลยครับไปนั่ง
เออ
ไปนั่งให้กำลังใจทุกคนนะครับแล้วก็รู้ว่า
เออ
ได้รู้ว่าการขายของออนไลน์ไม่ง่ายเลยนะ
อืม
ใช้ energy เยอะมากแล้วก็หัวต้อง เร็วมากๆครับ
อืม
ก่อนหน้านี้จีเคยขายมาบ้างไหม
มันเป็นมิ
เคยแบบว่าเออไลฟ์ขายอะไรอย่างนี้
ไม่เลยผมเป็นคนที่ขายอะไรไม่เก่งเลยผมจะเป็นแนวแบบว่า แนะนำสรรพคุณมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อย่างยอด
แต่ว่าเรื่องขายนี้เนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าพอเป็น part บริษัทก็ทำหลังบ้าน
หลายคนเขาแซวว่าพี่จีไปนั่งหล่อๆอยู่ในไลฟ์
ครับก็หวังว่าพอจะดูได้บ้างครับ
อย่างยอด 60 ล้านมันเป็นตามที่เราตั้งเป้าไหม
ครับผม จริงๆหมายถึงว่าที่ไปกับพี่เจนนี่เหรอครับ
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเป็นพิเศษหรอกครับก็เหมือนอยากจะแนะนำตัว Product เพราะว่ามันก็จะมี target ของพี่เจนนี่อะไรเงี้ยที่ยังไม่รู้จักแบรนด์เราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็เหมือนอยากจะไปแนะนำให้เขาได้เข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
แต่คราวนี้ออเดอร์มันก็ถูกยกเลิกด้วย
ก็มีบ้างใช่ครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ตัวคุณเมย์เขาซีเรียสไหมคะเรื่องนี้
ไม่เลยครับพี่เมย์เข้าใจตลาดอยู่แล้วแล้วก็เป็นเรื่องปกตินะไม่ว่าแบรนด์ไหนก็ อย่างเราอย่างเงี้ยเรากดของเข้าตะกร้าแล้วแบบเราอาจจะเปลี่ยนใจอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติครับ
อย่าง60 ล้านถ้ามันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มัน ยอดที่ ไม่ได้กดมันประมาณยกเลิกเท่าไหร่
ประมาณสัก ผมไม่เป๊ะตัวเลขนะครับแต่ประมาณแบบ20 ถึง 25%อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ในมุมของเราที่เป็นผู้บริหารเราคิดว่ามันโอเคหรือว่ามันคุ้มค่าไหม
อื
กับการที่เราไปไลฟ์
ความคุ้มค่าของผมเนี่ยมันคือการที่ทุกคนได้รู้จัก Product ครับจริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปเพิ่มยอดขายอะไรหรอกครับแค่อยากจะให้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้คนรู้ว่าโอเคสินค้าตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรเปิดการมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
แล้วพี่เมย์ว่าไงบ้างกับยอดขายกับ feedback ที่มันกลับมา
พี่เมย์ก็ happy อยู่แล้วครับใช่ทีมก็ happy ทุกคนก็ทำงานหนักแล้วก็มีหลาย part ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะ launch product ด้วยเดือนหน้า กำลังจะเปิดตัว product ใหม่นะครับขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากหัวใจไว้ด้วยนะครับ
สิ่งที่ตามมาหลังจากที่ไปไลฟ์กับพี่เจนนี่ค่ะนอกจากคนติดตามมากขึ้นคืออะไรคะ
นอกจากคนติดตามมากขึ้นเหรอครับ
อืม
ก็ได้ตอบคำถามในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนสงสัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เช่นคุณภาพของสารแหล่งที่มา
อืม
เรื่องความปลอดภัยหรือว่า เรื่องสีที่มัน มีหลายๆคนสงสัยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆเป็นเรื่องของการ
อืม
inform
อืม
คำถามของผู้บริโภคมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
การลงทุนครั้งนี้คุ้มไหมคะ
โห คุ้มค่าครับคุ้มค่า
อืม
ทำให้ได้เรียนรู้ในหลายๆอย่างแล้วก็เปิดประตูสู่โลกใบใหม่อะไรเงี้ยที่ผมไม่เคยได้เข้าไปครับ
อืม ความ
มันจะมีแผนไปไลฟ์ต่ออีกไหมคะ
อะไรนะครับ
มันจะมีแผนไปไลฟ์ต่ออีกไหมคะด้วยความที่มันคุ้มค่า
ตัวผมใช่ไหมครับตัวผมเนี่ยไม่น่าจะได้ไปแล้วครับน่าจะเป็นทีมแล้วเพราะตอนนี้ผมกำลังจะ
อืม อืม
เปิดกล้องโปรเจกต์ใหม่แล้วก็ส่วน
อืม
Bioactive เนี่ยก็จะ launch Product ใหม่เดือนหน้าด้วยก็น่าจะไม่ได้ไปไหนแล้วครับช่วงนี้
ความประทับใจสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ไลฟ์สดด้วยกันในวันนั้นคืออะไรคะ
ทุกคนเก่ง ทุกคนมี energy ที่แบบว่าพร้อมจะส่งต่อ
อืม
มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เรื่องพลังงานบวกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะถ้าอยู่ใกล้คนที่ positive อะมันก็จะได้รับแรงผลักดันในการที่ พาตัวเองออกไปไม่ใช่แค่เรื่องขายของนะครับแต่ว่า มันทำให้วันทั้งวันนั้นเป็นวันที่ดีหรือวันที่แย่ได้ผ่านคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ไหมคะกับการที่มันไลฟ์ขายของเป็นคนที่พูดเก่งเน้นขายหน้ากล้อง
ขออนุญาตถามนะ
มัน up skill เราขึ้น
ผมใช่ไหมครับ
ใช่
ไหมคะพี่จี
น่าจะยังไม่ได้ <laughs> น่าจะยังไม่ได้ช่วยให้ผม up skill ขนาดนั้นแต่ว่าผม ไปไปมาๆผมว่าผมถนัดทำ part หลังบ้านนะครับถ้า
อืม
เป็นฝั่งบริษัท
รู้ตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับ
อืม
จีพี่ก็ถามนิดนึงตอนช่วงที่พี่เมย์ไปไลฟ์มันมีการพาดพิงถึงแบบว่าถ้ายอดครบเท่านี้จะมีศิลปินเกาหลีมานู่นนี่นั่นแล้วมันก็กลายเป็นดราม่าตรงนี้มันรู้สึกยังไงบ้างมันกระทบกับแบรนด์เราไหม
ตรงนี้อะไรนะครับ
ที่บอกว่าจะมีเชิญแจ็คสันมาถ้าเจอแบมแบมมาถ้ายอดถึงเท่านี้แล้วพี่เมย์บอกว่าถ้าสามารถทำได้ก็จะทำ ตรงนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ส่วนตัวผม ในฐานะแบรนด์นะผมก็รู้สึกว่าเราพยายามจะ สร้าง ก่อนอื่นเลยอะตัวคอนเซปต์ของแบรนด์นะครับเราอยากทำให้เรื่องของการดูแลตัวเองอะไม่น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นการคิดแคมเปญสนุกๆเรื่อยๆเหมือนที่พี่ๆเห็นมีแบบว่า Paint the Town Red แบบแปะป้ายสีแดงๆทั่วเมืองตามคอนเซปต์ product อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงการ เชิญพรีเซนเตอร์ถ้าใครที่รู้สึกว่าเหมาะกับ product เหมาะกับแบรนด์แล้ว ชวนเข้ามาแล้วเขาเองก็สนุกแบรนด์ก็สนุกแล้วผู้บริโภคหรือว่าทุกๆคนก็สนุกอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ตอน เท่าที่คุยกับพี่เมย์ก็ไม่ได้ concern อะไรแล้วก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด
เพราะพี่เมย์บอกว่าถ้าสามารถก็จะทำให้แต่ก็ไม่ได้รับปากขนาดนั้น
ใช่ ใช่ เพราะว่าเข้าใจว่าก็มีแบบว่าแฟนๆที่อยากเห็นอะไรเงี้ยครับก็พยายามจะทำให้ทุกคน happy ให้ได้อะไรเงี้ย
หลายคนว่าเอาชื่อแบบเอาชื่อเขามาดันยอดขายหรือเปล่า
แต่ตอนนี้คือไม่ได้
เออ ด้วยความสัตย์จริงนะครับ ผมเองก็ อาจจะไม่ได้ทั
ได้คิด
นกับใช่ไม่
การตลาด
ได้คิด part นี้อะไรอย่างเงี้ยแค่ผมพูดอะผมยังพูดไม่ทันใครเลยครับ
อืม
ผมแค่ผมกำลังจะฝากอนง30 ตุลาคมนี้อ้าวคูปองนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
แต่ตอนนี้ไม่
แต่หลายแต่ละ
ได้มีแผนที่คุยกับพี่เมย์ไม่ได้มีแผนตรงนี้ใช่ไหมคะ
เรื่องนี้เหรอครับ
อ่า
เรื่องที่แบบจะเอาคนนั้นคนนี้มาร่วมไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
โหก็จริงๆอะ plan เนี่ยก็มีหลายอย่างแล้วก็ เปลี่ยนแปลงตามแผนการตลาดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่หลายคนก็บอกว่าระดับพี่เมย์แล้ว ทำได้แน่นอน ตรงนี้จีรู้สึกไงด้วยความที่เราสนิทกับพี่เมย์ขนาดนี้
ครับ ก็พี่เมย์เป็นคนตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเขาอยากจะทำอะไรเขา ก็พยายามจะทำอย่างสุดความสามารถจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่พูดจริงทำจริงครับแต่ว่ามันบางทีมันก็อาจจะมีปัจจัยที่เราเองก็ควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับในความเป็นจริงอะเนาะ
อย่างตัวพี่เมย์เขานอยไหมคะว่าเวลาคนบอกว่า แบรนด์มันไม่ได้ใหญ่พอที่จะแบบว่าเอาศิลปินระดับนั้นมา
ยังไม่ได้คุย
พอมันมีคอมเมนต์แบบนี้ขึ้นมา
เอาจริงๆนะครับพี่ช่วงนี้ผมไม่ได้คุยกับมนุษย์เลยอะ อยู่แต่กับการเตรียมตัว ร่างกายให้โปรเจกต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้ถ้าว่าคุยแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดต
ซึ่งโปรเจกต์ร่างทองที่เราจะนี่ใช่ไหม
ใช่ที่เคยแบบ
อ้าว
อัปเดตพี่ๆในรอบที่แล้ว
วันนี้ไม่มีออเดิร์ฟมา
แง้มไหม แง้มไหม
เออ
มีแง้มไหมมีแง้มไหม
ไม่ค่อยมีอ่ะรอดูครับ
โอ้
ปิดเลย
นี่ไงเดี๋
ทำไมพักเลยอ่ะ
ฝั่งนี้ทำอะไรอ่ะ
ยวไปดูในเรื่องเดี๋ยวไปดูในหนังครับ
สุดท้ายให้ฝากร่างทองของเรา
โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่
โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่ ก็ เรียกว่าน่าจะยังเป็นหนังที่ยังไม่เคยมีหนังช่องนี้ในประเทศไทยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ถ้าจะ spoil อะไรสักอย่างได้ก็คิดว่า น่าจะเป็นหนังที่เบียวที่สุดในประวัติศาสตร์หนังไทยเรื่องหนึ่ง ครับ
ได้ดูปี
พอถามตรงๆเลย มันต้องเปลืองตัวขนาดนั้นเลยมั้ยนี่ถามแบบชาวบ้านเลยอยากรู้
<laughs> เอ่อ ไม่
แต่ยังไม่ได้พูด
ไม่เปลืองตัวไม่เปลืองตัวแบบว่ามันเป็นการ ซ้อมเพราะว่ามันเป็นบทเป็นพล็อตนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ได้ดูเมื่อไหร่นะคะ
ปีหน้าครับ แต่ตอนนี้ดูอนงก่อนครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่
ครับ
อ่ะ
จี ค่ะ
พี่จีต้องมีนะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ